แล้วก็ทอด เห็นไหม
ใส่ฝ่ามือดูหน่อย ชิ้นกุ้ง นึ่งครับนึ่ง
นึ่งแล้วค่อยเอาไปทอดนะคะ นึ่งให้สุกก่อน
ใช่ เมนูแรกฮะอันนี้ ทอดมันกุ้งจากลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาตลาดพลูนะครับ ลูกชิ้นปลากับเกี๊ยวปลา ปิดเลยโอเค รอมัน สุกมันสุกแล้วล่ะให้มันสะอาดสะอ้านเนาะ
ให้ไปฆ่าเชื้อโรคค่ะ
ฆ่าเชื้อโรค นึ่งได้10 นาทีฮะโอ้พอนึ่งแล้วมันหอมนะคุณ
อันนี้ก็นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ
แต่ละอย่างแต่ละอย่าง
แล้วเราก็จะเอาลูกชิ้นกุ้งเนี่ยมาชุบเกล็ดขนมปังกับแป้งทอดกรอบนะคะมันก็จะกรอบอร่อยนะคะ
เหลือไว้กินเป็นก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ เรามีเมนูก๋วยเตี๋ยวด้วย
แค่นี้แหละ ทอดแค่นี้เนาะ
จ้ะ เดี๋ยวก็มีเป็นก๋วยเตี๋ยวมีเป็นยำอีก เพื่อนติดตามคลิป อันนี้ขั้นตอนการเตรียมการ ลงทุนใหญ่ เทอะไรนี่
เก็บขนมปังค่ะ
เก็บขนมปัง ซื้อเป็นกระสอบ อีกหน่อยอีกหน่อย
เดี๋ยวไม่พอได้มันพออยู่ คุณตั๊กก็จะมาปรุงแป้งก่อนนะคะ
มี แป้งอะไรบ้างเนี่ย 2 ถ้วย
มีแป้งอันนี้แป้งทอดกรอบนะคะแป้งทอดกรอบค่ะ1 2ใส่3ช้อน แป้งทั้งหมด4ช้อนนะคะ4ช้อน4ช้อนนะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ2 ช้อน
นี่รู้ว่าผมหิวน้ำเหรอ
เปล่าน้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นที่จะใส่แป้งนะคะ น้ำเย็นจัดนะคะใส่น้ำแข็ง
ใส่แช่น้ำแข็งมา
ใส่น้ำแข็งมาเอาน้ำเย็นจัดนะคะ4 5 5ช้อนค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือสักครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทยนะคะใส่ในแป้ง พอแล้วค่ะพอเอากลิ่น น้ำเย็นจัดเลย
แต่ลูกชิ้นนี่หอมจริงๆนะ ยืนหอม เนี่ยลูกชิ้นที่เฮียเออร์แนะนำฮะ ลูกชิ้นกุ้ง ตลาดพลูเตี้ยตลาดพลูนะ ผมก็ยังไม่รู้นะร้านอยู่ตรงไหน ฝากเฮียเออร์ซื้อเขามีสาขามาขายตรงตลาดพลานนก ขายเฉพาะตอนเช้า คงเป็น ขาย แบบให้ร้านก๋วยเตี๋ยวซื้อไปอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่เช้า ตีสี่ตีห้า
ผสมแป้งให้เข้ากันนะคะ
เมนูของชอบพี่โดโด้
ไม่ต้องใส่เยอะไม่ต้องชุบเยอะค่ะชุบพอเอากินนั้นพอให้มันกรอบพอค่ะ รู้สึกเหนียวไปขอเพิ่มน้ำหน่อย
แต่อีกนิด
เพิ่มน้ำไปอีกช้อนหนึ่ง 6 ช้อน ใช้ได้แล้ว โอเคเลยเนี่ยเห็นไหมได้ที่ ได้ที่ นะ มันก็จะกรอบนะคะ หอมพริกไทยด้วย
มีความเค็มของเกลือนิดๆเพราะว่าอันนี้ก็น่าจะมีรสชาติอร่อย
ใช่รสชาติมันเค็มอยู่แล้วก็จะเพิ่มเอารสชาตินิดหน่อยพอ ครูตั๊กก็จะเอาเนี่ยค่ะลูกชิ้นเข้าไปคลุกนะคะ แล้วก็ทอด เห็นไหม ได้ที่เลยพอดีเลยแป้งผสมได้เหมาะเจาะเลย โอเคเลยค่ะ
อืม
แล้วคุณตั๊กก็จะมากับขนมปังนะคะ มาคลุกกับขนมปังอีกทีหนึ่ง
เกล็ด
เกล็ดขนมปังนะคะ
ขนมปัง
แล้วก็ลงทอดง่ายๆค่ะ จิ้มกับเกล็ดขนมปัง โอเค เกล็ดขนมปังจะโรยๆหน่อยนะคะ มันก็จะกรอบอร่อยนะคะ
ให้มันเกาะหนาๆหน่อย มันจะได้กรอบๆ อันนี้ก็ทอดไม่ต้องกลัวข้างในจะไม่สุกนะครับเพราะมันสุกแล้ว
มันนึ่งสุกแล้ว20 นาที
อืม ใช่เขาทำมาก็สุกแล้วเราก็นึ่งฆ่าเชื้อโรคอีกรอบนึง
เอามาทอดมันก็จะกรอบนะคะ
อืม ก็อย่างนี้ก็ทอดไม่นานแล้วเนาะ ใช่ไหม
ทอดให้มันเหลืองพอนะคะ
เหลืองพอให้กรอบ
ให้กรอบ
สวยๆเหลืองๆพอเหลืองก็รีบเอาขึ้น
เพราะว่าลูกชิ้นมันสุกแล้วแค่นี้ค่ะ
ยกโชว์หน่อยสิ เตรียมทอดเลยครับ
คุณตั๊กก็ตั้งกระทะร้อนแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะเทน้ำมันลงค่ะ
ใส่ไปเลย ฆ่าควายอย่าเสียดายพริก
ร้อนแล้วค่ะ
นี่ไปทำขายก็ได้นะฮะเนี่ย
ไปทำสูตรทำขายก็ได้ง่ายๆค่ะ
จิ้ม
ไม้ละ10 บาท
จิ้มซอส
ก็ จิ้มซอส
จิ้ม แต่โดโด้จะชอบกินกับ น้ำจิ้มบ๊วย น้ำจิ้มไก่ ซอส
ทอด2 รอบพอ
มะเขืออะไรก็ได้
แค่นี้ แล้วเราก็ปรับเป็นไฟปานกลาง
ใช่
มันจะกรอบอร่อย
วันนี้จะทอดง่ายละ ไม่ต้องกลัวว่าข้างในจะไม่สุก
เพราะเรานึ่งสุกแล้วค่ะ
แป๊บเดียวก็เหลืองเนาะ
ลูกขยายใหญ่มากเลย
พองนะ
พองเลย เอาไปทอดขายก็ได้นะคะ FC
ใช่ แต่ล
สี่ลูกเนี่ย10 บาท
องคำนวณดูนะฮะเพราะว่า อันนี้ของดีนะ
ของดีของดี
มันเป็นลูกชิ้นที่
ลูกละ5 บาทอ่ะ ได้อยู่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าของดีอ่ะของที่เขาเอาไปขายกับก๋วยเตี๋ยว ตามร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาขายอ่ะ เหลืองนะคุณ
กรอบนะคะ
ใช่ อืม พักไว้ ซับน้ำมันใช่ไหมครับ ซับน้ำมันเดี๋ยวก็ก่อนจัดจาน
พี่โดครับพี่โด โดครับ หมดพอดี
มาโดมาชิมสิมาชิมสิ
มาชิม ชิม
Happy birthday วัน นี้เดี๋ยวงานวันอะไร
Happy birthday
งานวันเกิด
วันเกิดด้วยอ่ะ
ชิมสิชิม ร้อนเปล่า
กรอบ
กรอบกล้วมๆเลยนะ ชิมสิ นี่ครับ
อ่ะ ให้จาน
คุณชิมก่อน เดี๋ยวเราจะไปขึ้นโต๊ะอยู่ในงานวันเกิดของพี่โดโด้นะ ก็ เดี๋ยวเพื่อนๆตามชมคลิปถัดๆไปนะฮะไปฉลองวันเกิดกันแบบไหนยังไงนี่ เดี๋ยวผมจิ้ม ชิมสิเดี๋ยวคุณมา ชิม หอม กุ้งอร่อย ข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่ม ยกโชว์เลยกูตั๊ก ทำหน้าปกหน่อย เหมือนหอยจ้อ
อร่อย
เนอะเหมือนหอยจ้อก็เหมือนทอดมันกุ้งก็เหมือน
สำหรับลูกชิ้นกุ้งชุบแป้งทอดคลุกขนมปังนะคะก็เกล็ดขนมปังนะคะชุบแป้งด้วยแล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังด้วยนะคะของคุณตาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกรอบมากนะ FC แล้วเอาไปทำทานกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันพิเศษของพี่โดโด้คุณตั๊กก็เลยต้องทำให้เขาทานเป็นของที่เขาชอบนะคะค่ะเดี๋ยวไปลองทำค่ะ
เดี๋ยวเราไปดู ทานกันในปาร์ตี้ ของเรา3คนพ่อแม่ลูกวันเกิดนะ ในช่วงต้องเก็บตัวพี่โด
โดครับ
ยกไป
มา
ไปวางไว้นะอย่าเพิ่งทานเดี๋ยวทานพร้อมกัน
ถ่ายรูป ถ่ายรูปคู่กับแม่กัน ถือเอา
ถือ
<laughs> นี่
มันจะผักชีอร่อยมากเลย
ก็เพื่อนๆครับ เมนูนี้ก็ ฝากเพื่อนๆลองทดลองไปทำชิมดูนะครับ ช่วงนี้ผมอยู่ในกรุงเทพก็ ไม่ค่อยมีร้านรวงขายฮะ เพราะว่าเขาก็ ป้องกัน <laughs> การแพร่ระบาดของเชื้อโรคนะฮะ ถ้าหากว่าเราซื้อมา เก็บเอาไว้นะฮะ พวกลูกชิ้นพวกนี้ก็ เก็บได้นานนะฮะ แช่ตู้เย็นไว้ แล้วเวลาเรา เบื่อเบื่ออยู่บ้านกันนานๆ ไม่มีอะไรทำก็ เอาออกมาเนี่ยฮะ ทำแบบเนี้ย ชุบเกล็ดขนมปังทอดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีเอาไปยำนะฮะ แล้วก็เอาไปทำก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนๆก็ติดตามดูนะครับ แล้วก็ ต้องขอขอบพระคุณ FC ที่ อวยพรวันเกิดน้องโดโด้มานะครับ ที่ได้ให้ความรักความเมตตากับช่องโดโด้พาเที่ยว ต้องกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ คลิปนี้ก็ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ